เช็คด่วน 1 พฤษภาคม รับรวม 200 ถึง 800 บาท พรุ่งนี้บัตรคนจนเงินเข้า 7 เด้ง เดี๋ยวไปเช็คกันในคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านทุกคนเลยนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุด 30 เมษายนนะครับก็มีข่าวมาให้เช็คกันอีกแล้วนะครับสำหรับพี่น้องบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนพฤษภาคมนี้เงินเข้า 7 เด้งส่วนลดเพียบนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยว่าวันที่1เนี่ยจะได้เงินเข้าในบัตรกันเท่าไหร่กันแน่นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ วันที่1นะครับก็มีเงินเข้ามา3รายการนะครับก็ต้องขอไล่เรียงตามปฏิทินไปเลยนะครับในวันที่1บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับรับนะครับ รายการที่1นะครับเป็นวงเงิน ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับบางคนจะได้200บาทบางคนจะได้300บาทต่อเดือนนะครับเงินตรงส่วนนี้ไม่สามารถกดถอนเป็นเงินสดได้ก็จะได้รับเข้ากันทุกคนในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใครที่แจ้งว่ารายได้เนี่ยมากกว่า 30,000 บาทจะได้200ใครที่แจ้งรายได้ไปว่าน้อยกว่า 30,000 บาท ต่อปีก็จะได้300 บาทนะครับตรงนี้ก็เป็นที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วได้รับแน่นอนนะครับตรงนี้เหมือนเดิมนะครับก็ยังเหมือนเดิมเหมือนกับในทุกๆเดือนนะครับ รายการที่2นะครับก็เป็นค่าเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะแบ่งเป็นรถเมล์รถไฟฟ้านะครับ แล้วก็ รถไฟนะครับแล้วก็ BTS 500 บาทรถบขส500 บาท และรถไฟ อีก500 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับตรงนี้ก็จะได้กันทุกคนนะครับเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใครที่มีบัตรเนี่ยนะครับก็ตีว่า ใน1เดือนถ้าท่านไม่ใช้นะครับ500 บาทตรงนี้มันจะตัดออกไปและเดือนหน้าท่านก็จะมาได้รับอีก500 บาทตรงนี้ได้ไปทุกเดือนทุกเดือนนะครับซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าน่าจะเป็นเงินสดให้ไปเลยตรงนี้บางคนไม่ได้ใช้จริงๆนะครับเพราะว่าอยู่กับบ้านอยู่แล้วนะครับไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับช่วงโควิดอย่างนี้นะครับซึ่งนายกนะครับบิ๊กตู่ก็ ต่อนะครับพรกฉุกเฉินไปอีกนะครับ1เดือนนะครับตรงนี้ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับตี 4นะครับถึง4ทุ่มนะครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่3นะครับก็เป็นวงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม45 บาทต่อ3เดือน3เดือนใช้ได้1ครั้งนะครับตรงนี้โดยนำบัตรเนี่ยนะครับไปซื้อแก๊สนะครับกับร้านค้าที่ร่วมรายการไม่สามารถกดถอนออกมาเป็นเงินสดได้เช่นกันนะครับก็รวมเลยนะครับของวันที่1นะครับก็จะมี3รายการซึ่งหลายๆท่านนะครับก็บอกว่าโอ้โห ได้เงินตรงนั้นตรงนี้มาหมดแล้วนะครับทำไมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังไม่ช่วยสักทีนะครับแต่นายเอกต้องขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า รัฐบาลได้ช่วยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปโดยทางอ้อมแล้วนะครับ 5,000 บาทนั่นไงนะครับใครที่ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมก็เชื่อว่าหลายท่านที่รับชมรับฟังอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแฟนคลับของนายเอกนะครับก็ติดตามเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันอยู่ตลอดนะครับจริงๆเนี่ยจะมีการเปิดรับลงทะเบียนในช่วงวันที่ 23 24 อะไรเนี่ยนะครับเดือนมีนาคมนะครับปลายเดือนมีนา แต่ทีนี้มันติดนะครับโควิดเสียก่อนนะครับก็เลยเลื่อนการรับลงทะเบียนในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี้ยไปนะครับแต่ก็มีคนที่ ไปลงทะเบียนนะครับรับเงินเยียวยา 5,000 บาทกับทางรัฐบาล และซึ่งท่านเนี่ยก็ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับทางรัฐบาลทางกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งมาแล้วคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจริงๆเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยอยู่แล้วนะครับและประกอบอาชีพอิสระรับจ้างอยู่เป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งได้รับเงินก่อนใครเลยนะครับผมก็รู้เลยว่าท่านที่รับฟังรับชมอยู่หลายท่านตรงนี้ ได้รับเงินเยียวยานะครับ 5,000 บาทแน่นอนถ้าใครไม่ได้ที่เป็นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าทำไม ลงทะเบียนแล้วถึงไม่ได้นะครับ ซึ่งบุคคลนะครับหลายๆท่านนะครับญาติๆกันเนี่ยนะครับที่ผมช่วยลงทะเบียนให้เนี่ยถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับลงพร้อมกันกับคนที่ไม่ถือบัตร คนถือบัตรได้รับเงินก่อนอีกนะครับเพราะระบบมันมีข้อมูลของเราอยู่แล้วนะครับตรงนี้ถ้าใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วไม่ลงรับเงินเยียวยา 5,000 บาทเนี่ยถือว่าน่าเสียดายเป็นอย่างมากนะครับถือว่าน่าเสียดายเป็นอย่างมากนะครับสำหรับตรงนี้นะครับแต่ในเรื่องของเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดี๋ยวจะมีข่าวดีแน่นอนนะครับนายเอกคาดไว้เลยนะครับว่า ในช่วงหลังจากนี้นะครับติดตามข่าวสารให้ดีก็แล้วกันนะครับว่า จะมีการเพิ่มเงินแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้ามีการกู้เงินมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยในวงเงิน 600,000 ล้านเนี่ยมันจะมีส่วนของ ผู้ที่มีรายได้น้อยอยู่ด้วยนะครับนี่นะครับก็ต้องขออุบไว้ก่อนนะครับว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็ได้ข่าวแว่วๆมาแล้วนั่นเองนะครับก็ ฝากให้รอกันอีกสักหน่อยนะครับซึ่งตรงนี้มีแน่นอนมีการช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายการที่4กันเลยนะครับรายการที่4จะรับในวันที่15 พฤษภาคมนะครับก็จะได้สำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับได้รับ50 บาทถึง100 บาทนะครับตามเกณฑ์รายได้ถ้าใครที่มีรายได้นะครับไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีก็จะได้รับช่วยเหลือเนี่ย100แต่ถ้าใครมีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปแต่ไม่เกิน 100,000 บาทก็จะได้รับการช่วยเหลือเดือนละ50 บาทตรงนี้ผมเคยได้ทำคลิปกดเงินให้ดูแล้วเพราะผู้สูงอายุเนี่ย จะเข้าไม่พร้อมกันนะครับแต่จะเริ่มเงินเข้าเนี่ยในวันที่15เป็นต้นไปบางคนก็ได้15บางคนก็ได้16บางคนก็ได้17 18อะไรเงี้ยไม่เกินนี้นะครับซึ่งตรงนี้จะได้เฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับ รายการถัดไปนะครับก็เป็นรายการที่5แล้วนะครับเป็นการคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม 5% นะครับให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนะครับซึ่งถ้าใครที่ใช้ในเดือนที่แล้วนะครับรูดซื้อของตามร้านค้าเนี่ย200ท่านจะได้รับเข้าในเดือนนี้10 บาท แต่ถ้าท่านรูดซื้อสินค้า300ท่านก็จะได้รับเงินเข้าในบัตรเนี่ยวันนี้นะครับ วันที่15เนี่ยเข้ามา15 บาทนั่นเองนะครับตีง่ายๆเลย100ได้5 บาทนะครับก็ ต้องรวบรวมให้ครบ100ถึงจะกดออกมาเป็นเงินสดได้นั่นเองสำหรับรายการนี้นะครับ รายการถัดไปนะครับก็เป็นรายการที่6นะครับรับวันที่18นะครับ เป็นค่าน้ำนะครับและค่าไฟฟ้าค่าน้ำ100 บาทต่อครอบครัวนะครับก็จะได้เฉพาะหัวหน้าครอบครัวหรือคนที่ลงทะเบียนไว้เท่านั้นนะครับ ใช้น้ำไม่เกิน100 บาทนะครับและท่านเนี่ยได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้ซึ่งสิทธิ์เนี้ย ก็จะใช้ได้ยันถึงเดือนกันยายนในปีนี้กันเลยทีเดียวนะครับ และค่าไฟนะครับ230 บาทนะครับต่อครอบครัวนะครับไม่เกินนี้ท่านก็จะได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ไม่ถึงระยะเวลาก็คือเดือน กันยายนนั่นเองนะครับและสิทธิ์ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วก็มีการช่วยเหลือนะครับของทางการไฟฟ้าและการประปาในการคืนเงินค่าไฟฟ้าและการช่วยเหลือนะครับของค่าไฟฟ้าอยู่แล้วทางการไฟฟ้ากับการประปาเนี่ย มีการช่วยเหลือเพิ่มเติมสำหรับในช่วงโควิดนี้อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะนำความรู้ต่างๆในเรื่องของค่าน้ำและค่าไฟที่จะมีการช่วยเหลือในช่วงนี้นะครับซึ่ง ค่าไฟเนี่ยมีการช่วยเหลือนะครับท่านไม่ต้องรีบไปจ่ายนะครับเขาแจ้งมาแล้วว่าค่าไฟนะครับบิลของเดือนเมษาเนี่ยให้ ไปเริ่มจ่ายวันที่10พฤษภาคมนะครับแล้วก็จะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับมีข่าวออกมาแล้วนะครับในช่วงมืดค่ำที่ผ่านมานี้เองนะครับ และในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของพวกเรานี้นะครับก็ จะมีเงินเข้าบัญชีแน่นอนนะครับแต่บางรายการก็จะต้องทยอยเข้าไปนะครับ และทั้งนี้สามารถตรวจสอบได้นะครับตรวจสอบตามบัตรประชาชนนะครับโดย เข้าไปที่การตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคมนะครับหรือถ้าใครที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็โทรไปได้ที่ call center 109 2345 นะครับ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ109 2345 นะครับถ้าใครจะอยากจะคุยกับ คนนะครับที่เป็นพนักงานเนี่ยนะครับก็ให้กด8นะครับผมได้เคย ทำคลิปในการโทรไปแล้วนะครับก็จะมีการสอบถามข้อมูลนะครับหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับแต่ให้คำตอบ ได้ทุกอย่างแน่นอนทุกเรื่องแน่นอนชัดเจนนะครับว่ามีการเพิ่มเงินให้เท่าไรมีเงินสดเข้าหรือไม่ตรงเนี้ยนะครับชัดเจนนะครับโทรไป
สิทธิ์เนี่ย
แน่นอนที่สุดนะครับ 02 109 2345 นะครับ
แต่ละกลุ่มนะครับ กลุ่มที่ 1 ถึงกลุ่มที่ 4 มีจำนวนมากซึ่ง
call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
จะทำให้การตรวจสอบของผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยที่รับผิดชอบโดยตรงไม่เพียงพอทั่วถึงก็
นะครับ ซึ่งวันนี้ถ้า ข่าวนี้นะครับนายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาใดๆนะครับ
ให้คลังจังหวัดเนี่ย พิจารณามอบหมายนะครับ บุคคลนะครับ ซึ่งเรียก
ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผ่านพ้นวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปให้ได้นะครับสำหรับชาวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนทุกท่านทุกคนนะครับเตรียมรอรับฟังข่าวดีกันได้เลยนะครับในอีกไม่ช้านี้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวจบการนำเสนอข่าวนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบพระคุณที่ติดตามครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ